มีอะไรจะให้ดูครับ ไมค์ไวเลสไร้สาย แบรนด์ MOI มีดีอะไร ไปดูเลยครับ นี่คือไมค์ไร้สายแบรนด์ MOI สายคอนเทนต์เริ่มต้น ห้ามพลาด มีดีอะไร ไปดูเลยครับ เปิดกล่องออกมา ก็จะเจอกับเคสไมค์ไร้สายและก็สายชาร์จ สายที่แถมมาให้นะครับ ก็จะเป็น Type A to Type C นะครับผม Type C จะมีสองหัวนะครับ ก็จะเป็นในเส้นเดียวกัน เราจะมาพูดถึงดีไซน์รอบๆตัวเครื่องกันนะครับ ดีไซน์รอบตัวเครื่องนะครับ ก็ทำมาได้เรียบหรูนะครับผม ตัวนี้เป็นสีดำนะครับทำสีมาดีมาก และใต้ฐานนะครับ มีช่องชาร์จ ยู เอส บี Type C มาให้นะครับผม และตัวนี้นะครับก็จะมีไฟแจ้งสถานะเตือนบอกแบตด้วยนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาดูข้างในกันนะครับว่ามีอะไรบ้าง แกะกล่องออกมานะครับ ก็จะเจอไมค์ไวเลสไร้สายสองตัว และตัวรับสัญญาณหนึ่งตัว หน้าตาตัวไมค์ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ แล้วก็ตัวรับสัญญาณ ตัวรับสัญญาณนี้นะครับ จะเป็น Type C นะครับผม ประมาณนี้เลย เดี๋ยวผมจะสาธิตการใช้งานนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราต้องเอาตัวรับสัญญาณนี้นะครับ มาเสียบกับโทรศัพท์ พอไฟขึ้นสีแดงนะครับ ตอนนี้เราก็ทำการเปิดเจ้าตัวไมค์ส่งสัญญาณนะครับ กดค้างสามวินะครับ ปุ่มเปิดอยู่ข้างๆนี้นะครับสามวิ โอเคครับ ตอนนี้ไมค์ส่งสัญญาณนั้นได้เชื่อมกับตัวรับแล้วนะครับ ไฟจะขึ้นค้างอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าไฟยังขึ้นกระพริบอยู่ แสดงว่ายังไม่ได้เชื่อมต่อนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นรูปแบตนะครับ รูปแบตนี้คือสีเขียว คือแบตเตอรี่เต็มนะครับ หรือพร้อมใช้งาน แต่ถ้าเป็นแบตเตอรี่สีแดงนะครับ ไม่สามารถที่ใช้งานได้นะครับ และโหมดที่สองนะครับ ก็จะเป็นโหมดเสียง Echo นะครับผม โหมดที่สามก็จะเป็นการปิดเสียงนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาสาธิตนะครับ วิธีใช้โหมดที่สองนั้นทำยังไงนะครับ ไม่ยากเลย เราก็แค่กดปุ่มปิดเปิดนะครับ กดตรงนี้สามครั้งนะครับ มันก็จะเปลี่ยนมาเป็นโหมดที่สองนะครับ เดี๋ยวลองดูเลยครับ อ่ะ ตอนนี้นะครับ เป็นโหมด อ่า เสียง Echo แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการปิดโหมดเสียง Echo นะครับผม กดเหมือนเดิมครับ สามครั้ง โอเคครับ ตอนนี้เราก็ปิดโหมดเสียง Echo เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเปิดโหมดทำการตัดเสียงนะครับ กดสองครั้งนะครับ ตอนนี้เราก็ได้ทำการเปิดโหมดปิดเสียงแล้วนะครับ ถ้าเราจะปิดล่ะ ก็กดสองครั้งเหมือนเดิมครับ โอเคครับ ตอนนี้เราปิดแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้นะครับก็จะมาอธิบายนะครับ ตัวไมค์นะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตะแกรงกันลมนะครับผม และข้างๆนะครับจะเป็นตัวช่องชาร์จ Type C นะครับ ตัวนี้จะเป็นแบบขาหนีบนะครับผม แข็งแรงมากครับ ตัวหนีบน้ำหนักเบามากครับ เดี๋ยวผมจะไปทำการทดสอบของเสียงนะครับว่าเสียงนั้นออกมาเป็นยังไงบ้าง ตัดเสียงรอบข้างได้ดีแค่ไหน ไปฟังกันเลยครับ
นี่คือไมค์ไร้สายแบรนด์ MOI ที่สายคอนเทนต์นั้นห้ามพลาด มีดีอะไร เดี๋ยวไปฟังกันเลยครับ ไมค์ไร้สายตัวนี้รับสัญญาณได้ไกลสุด ยี่สิบ เมตร ใช้งานได้สูงสุดถึง หก ชั่วโมง มาพร้อมระบบ เอ ไอ Noise Reduction ทำให้การบันทึกเสียงนั้นไร้เสียงรบกวนภายนอกเป็นอย่างดี ขนาดเล็ก พกพาง่าย รับรองการชาร์จไว ห้า นาทีใช้งานได้ หนึ่ง ชั่วโมงเต็ม ในไมค์ไร้สายนี้มีแบตเตอรี่มาในตัวให้ หกสิบ แอมป์ ตัวเคสมีแบตมาให้ สี่ร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์ เสียงที่ทุกท่านได้ยินในคลิปนี้ก็คือเสียงของแบรนด์ MOI ไมค์ไร้สายนะครับ ท่านผู้ชมคิดว่ายังไงครับกับแบรนด์นี้ ขอขอบคุณไว้ที่นี้ด้วยนะครับ ที่รับชมคลิปจนจบนะครับ ขอกำลังใจนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับผม ขอแค่คนละไลค์คนละแชร์ก็ได้ครับ เพื่อเป็นการให้กำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผม ขอบคุณครับ